สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาเล่นเกม Hawaiian Tiki นะคะ วันนี้หยิบทุนมาที่ 600 เดี๋ยวจะไปเริ่มกันที่ bet วันนี้ขอสัก bet 10 บาท แล้วก็ auto กันไปที่ 30 หมุนนะคะ เอาเปิดมา scatter เราก็มา 2 ตัวเลยนะคะ เอาละค่ะมาดูกันว่าตัวที่ 3 จะเข้าไหม ตัวที่ 3 ไม่เข้านะคะทุกคน เอาแตกกันไปที่สับปะรดค่ะ ไปกันต่อที่ดอกไม้นะคะ ตามกันไปที่โพค่ะ ไปกันที่สี่เหลี่ยมนะคะ เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่ 348 บาทนะคะ เอาแตกกันไปที่ดอกจิกนะคะ ไปกันต่อที่โพค่ะ เอาไปที่สับปะรดนะคะ เอาแตกกันไปที่มะพร้าวค่ะ ไปกันที่โพนะคะ เอาละค่ะรอบนี้ scatter มา 2 ตัวที่ 3 ยังไม่เข้านะคะ เอาละค่ะรอบนี้ตัวที่ 3 เราจะมาหรือเปล่า scatter ตัวที่ 3 ยังไม่มานะคะทุกคน เอาแตกกันไปที่ดอกจิกค่ะ เอาไปกันที่ดอกไม้นะคะ เอาละค่ะ scatter เรามา 2 ตัวอีกแล้วทุกคนมาดูกันว่ารอบนี้ตัวที่ 3 จะมาแล้วนะคะทุกคน scatter ตัวที่ 3 เรา เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะไปหมุนฟรีกันที่ 12 หมุนเลยนะคะ เอาแตกกันไปแล้วนะคะ เอา scatter มา 2 ตัวที่ 3 จะเข้าหรือเปล่า ตัวที่ 3 ไม่เข้านะคะทุกคน แต่ถ้าว่ามา 2 ตัวก็ได้หมุนฟรีมาเพิ่มถึง4 หมุนเหมือนกันนะคะ แต่มา 3 ตัวมันจะได้กี่หมุนเราลืม 12 หมุนหรือเปล่า เอาเงินรางวัลได้ไปที่ 60 บาทนะคะ ดูวายเต็มกระดานอะ เอา scatter มา 2 3 ก็ยังไม่เข้าไม่เป็นไรได้เพิ่มมา 4 หมุนนะคะทุกคน เอาไปกันที่มะพร้าวค่ะ เอาไปกันที่สับปะรดนะคะ เอาไปกันต่อที่มะพร้าวค่ะ แตกกันไปแล้วนะคะ ไปต่อที่ดอกไม้ค่ะ เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่830 บาทเลยนะคะทุกคน เอาแตกกันไปแล้วนะคะ scatter มา2 3จะเข้าไหม อ้าวรอบนี้แหละ3จะมาหรือเปล่า เอาแตกกันไปแล้วค่ะ เอาละค่ะรอบนี้ scatter ตัวที่3เรา ไม่เข้านะคะทุกคนเงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่490 บาทค่ะ เอามา2ตัวก็ได้หมุนฟรีเพิ่มมา4หมุนนะคะทุกคน Scatter มาตัวเดียว เอาแตกกันไปที่มะพร้าวนะคะ ไปกันต่อที่ดอกไม้ค่ะ เอาละ scatter มา2ตัวที่3ยังไม่เข้านะคะเงินรางวัลได้ไปที่130 บาทแล้วก็ได้หมุนฟรีเพิ่มมาอีก4หมุนนะคะ เอาละหน้าเกมเริ่มเงียบเอาแตกกันไปที่ดอกไม้นะคะ เอาไปกันที่มะพร้าวค่ะ ตามกันไปที่ดอกไม้นะคะ ไปกันต่อที่ดอกจิกค่ะ เงินรางวัลได้ไปที่140 บาทนะคะ เอาราคาหมุนฟรี28หมุนรอบนี้ได้เงินรางวัลไปที่ 1,893 บาทนะคะ อ้าว scatter มา2ตัวที่3เข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหมุนฟรีกันอีก12หมุนมาดูกันว่า12หมุนนี้เราจะแตกไปเท่าไหร่นะคะ เอาแตกกันไปที่ดอกไม้ค่ะ เอาไปกันที่ดอกจิกนะคะ แตะกันไปที่หัวใจค่ะ เอาละ scatter มา2เอาไปกันที่ดอกไม้ค่ะ เอาแตะกันไปที่สับปะรดนะคะ เอามาดูกันว่ารอบนี้ scatter ตัวที่3จะเข้าไหม เอาแตกกันไปแล้วค่ะ เอาละรอบนี้ scatter ตัวที่3เราจะมาหรือเปล่า scatter ตัวที่3ไม่เข้านะคะแต่ว่ามา2ตัวก็ยังได้ไป4หมุนนะคะทุกคน เอาแตกกันไปที่สี่เหลี่ยมค่ะ อ้าว scatter มา2 3ไม่เข้านะทุกคน เอาได้หมุนฟรีมาอีก4หมุนค่ะ เอาแตกกันไปแล้วนะคะ เอา scatter มา2ตัวค่ะได้หมุนฟรีมาเพิ่มอีก4หมุนนะคะ เอาแตกกันไปแล้วค่ะ ไปกันต่อที่ดอกไม้นะคะ เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่410 บาทค่ะ เอาไปกันที่ดอกไม้นะคะ เงินรางวัลได้ไปที่340 บาทค่ะ เอาละค่ะ scatter มา2มาดูว่าตัวที่3จะเข้าหรือเปล่านะคะ ได้หมุนฟรีเพิ่มมา4หมุนค่ะ Scatter เรามา2ตัวแล้วนะคะ ได้หมุนฟรีเพิ่มมาอีก4หมุนค่ะทุกคน แตะกันไปที่หัวใจค่ะ เอาแตะกันไปที่มะพร้าวนะคะ เงินรางวัลได้ไปที่120 บาท เอาแตกไปที่สับปะรดค่ะ ไปกันต่อที่มะพร้าวนะคะ เงินรางวัลรอบนี้ได้ไปที่380 บาทค่ะทุกคน เอาละค่ะหมุนฟรี32หมุนรอบนี้ได้เงินรางวัลไปที่ 1,536 บาทนะคะ เอาแตกกันไปที่โพค่ะ ไปกันต่อที่หัวใจนะคะ เงินรางวัลรอบนี้ได้ไปที่284 บาท 50 สตางค์นะคะ เอาละค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะขอจบการเล่นเกมกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะใครที่ชอบให้เรามาเล่นเกมให้ดูแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ